นะก้องธรณีกับน้องโอนี่ครับเพราะว่าเคยชกกันมาแล้วก่อนนั้นนะครับก้องธรณีเป็นฝ่ายชนะไปทาง ONE Championship ก็ให้มาชกกันใหม่ละครั้งนี้นะครับ โอ้ย หมัดซ้ายลูกนี้โอ้ยคอหักกันมั้งเอ้ยเอาโอ้เริ่มช้าแล้วโอ้เริ่มช้าแล้วครับ ซ้ายโอ้ยืน โอ้ยังเพิ่งหลับอย่าหลับโอ้เพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่ไอ้นี่มันไม่ซับช่องพี่อ่ะ
ใครไม่กด sub นี่เหรอไอ้ไม่ใช่ไอ้เหรอไม่กด sub นี่เลยไอ้ไม่กด sub เหรอ กด sub ให้ด้วยเข้าใจไหมไอ้กด sub ให้ด้วย โอเคสวัสดีครับอีกครั้งนะครับเพื่อนๆวันนี้มาอีกแล้วแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเราเหมือนเดิมครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เราโดยตลอดนะครับในช่องพี่ Buakaw Banchamek นะครับวันนี้เราก็มาดู recap นักก้องธรณีกับน้องโอนี่ครับก้องธรณีครับนี่ก็เป็นนักชกแบบแต่อันดับเรื่องราวต่างตั้งแต่ละวันลุมพินีนะครับจนมาถึงวันใหญ่ ONE Championship นู่นนี่นั่นนะครับน้องโอนี่ก็ไฟชกกับน้องโอก็โอ้โหทุกคนแบบมันครับเพราะว่าเคยชกกันมาแล้วก่อนนั้นนะครับก้องธรณีเป็นฝ่ายชนะไปเป็นไฟที่แบบสนุกแล้วก็ต้องมาชกกันอีกนะครับส่วนเจ้าน้องโอนะก่อนหน้านั้นในรายการ ONE โอ้โหบอกเลยว่าเป็นเกือบเป็น10เกือบ10ไฟนะไม่เคยแพ้มาเลยนะครับก่อนเริ่มชก ONE ตั้งแต่นู่นสิงคโปร์นู่นนี่มาเลยตอนหลังก็มาแพ้ให้กตี้เนาะให้กตี้หลังจากนั้นก็มีพ่ายมีเป๋นิดนึงทาง ONE Championship ก็ให้มาชกกันใหม่ละครั้งนี้นะครับที่เราจะมานะครับให้ทุกคนได้ดูในครั้งนี้เราจะไปดูกันเลยว่าไฟนี้เป็นไฟแบบไหนยังไงนะครับพี่บัวขาวก็ยังไม่ได้ดูเลยก็ยังไม่ดูแล้วก็เอามา recap ดูพร้อมกันเลยว่าเป็นยังไงนะไปพาไปกันไปดูครับขอบคุณครับก่อนที่จะไปดูปิ๊ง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 ขอบคุณครับไปดูเลย โอ้โหโอ้ย หมัดซ้ายกองตัวนี้นะครับหนักๆโอ้คู่นี้แบบปาดหัวเท่ากันเลยครับโอ้โหดูเจ้าเนื้อเจ้าตัวกองธรณีครับปึ๊ก อาวุธนี่หนักๆกันทั้งนั้นแหละโอ้โห เคยเจอกันมาแล้วครับ ครั้งแรกเจ้ากองธรณีเป็นฝ่ายชนะไปไฟนี้เป็นยังไงว่าจะมีดราม่าอะไรยังไงเกิดขึ้นไหม โอ้โหหลายๆคนก็มองกันหลายๆรูปแบบ มันกับคู่นี้ คือแบบ <coughs> ร่างกายมองแล้วเป๊ะทั้งคู่แล้ว ทางน้องโกนี่ยังกันใช้เก๊กไปเลยครับตอนนี้ก็โง่มีสไตล์น้องโอเลยครับนี่ ไม่กลัวครับวันนี้ไฟนี้น้องโอตั้งใจมากครับที่จะมาล้างแค้น เดินใส่เลยครับนี่เอาลองดูว่าครับจะเป็นยังไง อุ้ย อุ้ยหมัดอุ้ย แข้งหนักๆกันทั้งนั้นนะครับไปไปไปอุ้ย เตะกันน่าเจ็บมากเลยครับไม่รู้จะเตะกันเยอะแยะอะไรขนาดนั้นอุ้ย อะไรอุ้ย หมัดซ้ายกับแข้งขวา อายุใช่ไหมห่างกันแต่10 ปีเอากองธรณีเป็นน้องกว่า10 ปีเหมือนกันเนาะน้องโอก็เกือบไทยเราไล่เลี่ยกับอายุมวยก็เท่าผมครับก็ ไม่ใช่ถ้าผมพี่ผมอีกอายุมวยเขาอะนะครับเคยชกกับแสนชัยเคยชกกับโอระดับแนวหน้าของประเทศไทยมาแล้วครับน้องโอนี่ ผัดกันแพ้ผัดไปชกกับแสนชัยมาหลายเที่ยว นี่กระดูกมวยปังโป๊กแข็ง <laughs> นี่ครับจนแบบทุกวันนี้ยังชกเหมือนเดิมครับพี่บัวขาวเหมือนเดิม ชกเหมือนเดิมกับพี่บัวขาวนี่แหละ เอาเลยอีก40 วิ ยกแรกครับ นี่ ซ้ายครับโอ้โหบัดซ้ายก็ต่อยขวา โอ้ยแข้งขวา โอ้โห อันนี้ยกไหนยกสอง ยกสองใช่ไหมครับเนี่ยเอาต่อกันเลยมันรวบเดียวโอ้โหเอาแข้งขวา ซ้ายโอ้ยมันครับโอ้ไม่ได้หยุดกันโอ้ยยืนรับกันแล้วครับตอนนี้ โอ้ย หมัดซ้ายลูกนี้โอ้ยคอหักแล้วมั้งเอ้ยเอาโอ้เริ่มช้าแล้วโอ้เริ่มช้าแล้วครับ ซ้ายใครจะแตกเอาโอ้โหหมัดซ้ายแรงครับก้องธรณี โอ้สวา โอ้ขวาอีกแล้วเอาซ้ายมา ติดโอ้ยหมัดซ้ายหมัดขวาโดนเอาศอก ขวาโอ้ไปซ้ายขวาเอายืนรับครับตอนนี้โอ้ขวาขวาขวาแล้วขวาโอ้ยขวา ต้องซ้าย เอาโอ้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 ยืน โอ้ยังพึ่งหลับอย่าหลับโอ้พึ่งอย่าพึ่งเอายังยืนโอ้โหนี่ครับประสบการณ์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 ยืนยังอยู่ยังไปยืนโอ้โหนี่ครับโอ้ยยังยืนแทง โอ้ยืนหลับมีไหมครับยืนหลับเอายืนโอ้โห เอาโอ้ยังอยู่โอ้ยังอยู่เอามาเชียงศูนย์เลยหมัดเมายัง เมื่อยโอ้มึงเมามึงยังจะเดินอีก ไอโอขวายังหายเมาเอา ขวา เอาโอ้ซ้ายขวาโอ้ขวา โอ้ขวาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยหมัดกล้องแม่งโหดเว้ย โอ้ยหมัดกล้องหลังต่อย เอา โอ้ยโอ้มันต่อยเอาใจกรรมการไหมเนี่ย โอ้นี่ครับคือประสบการณ์นี่ครับเขาเรียกว่ากระดูกเอาแข็งโป๊ก เดินต่อ หมัดเมา หมัดเมา หมัดเมายัง หมัดเมายังพลาดยังต่อยเอาสายมาต้องไป หมัดเมาเอายังเดินไป ไอ้ขวายังโอ้นี่ครับเรียกว่ากระดูกมวยนี่ครับแข็ง แข็งอย่างกระหิน นี่ครับเสียแขกขอบเวทีแล้วครับ ยกของก็นี่ครับโอ้โหนี่คือมีอาการก็ปล่อยให้ก้องธรณีครับก็มีได้เสียวนะครับก็ได้เปรียบนิดยกนี้ก็ผู้ยืนหลับ <laughs> ยืนหลับว่ายกแรกก็น้องโอก็พอได้มาอยู่นะครับแต่แข้งได้แข้งอะไรแต่ว่าน้องโอก็ยกนี้ก็ไม่ถือว่าไม่เสียหายเยอะเพราะออกอาวุธแต่มีอาการแค่นั้นนะครับแต่ว่าทรงมวยก็ยังมีอาวุธต้องตัดสินยก3นี่แหละว่าเป็นยังไงไปดูต่อ
ออกอาวุธเยอะมาก
เอายก3ครับเป้งเอาโอ้ฟื้นยังเนาะนี่ หลับตื่นยังนี่เอาดับตื่นแล้วเอาละเอามา โอ้ซ้ายกับขวาครับ เอา ขวาได้ครับลูกนี้ สวยงามเอาโหยเอ้ยโอ้โห อุ้ย เอ้ยเข่าโอ้ยโอ้ย ได้ครับได้ครับเตะเข้าทุกดอกโอ้ยแต่ว่าหมัดเด็ดโอ้ยเอาได้อยู่อุ้ยอุ้ย โอ้ทำดีครับลูกนี้โอ้ได้ ออกเร็วนี่ นี่คือมวยไทยตีเข่าได้ตีมวยเข่าเอานี้ได้ นี่ครับเอายกนี้โอ้ตั้งแต่ นาทีหนึ่งโอเหมาครับโอเหมาอาวุธอยู่ โอ้โหดอกนี้โอ้โหนี่ครับเดินเสือ พลังโอเยอะ พลังโอเยอะนี่ครับซ้าย ขวาโอ พลังโอเยอะขวาอย่างเดียว นี่ครับพลังโอเยอะขวาอีกแล้ว โอ้ย คล่องหมัดดีครับพลังหมัดคล่อง พลังโอเยอะ
พลังไก่ย่าง
พยังไก่ย่าง เอาโอ้ยขวาอีกแล้วโอ้ โอ้ขวาอีกแล้ว โอ้ขวาอีกแล้ว อุ้ยหมัดโดนลูกนี้เนี่ยถ้าใครโดนลูกนี้คือถือว่าจบเลยนะครับ นี่ครับอ่ะลองอุ้ยขวาได้ ขวาอย่างเดียว อุ้ย เอาแล้วครับยกนี้ขวาได้ครับน้องโอ <coughs> เอาแล้วครับ เดี๋ยวอีก10 วิถึงไหม โอ้โหอ้ายนี่ครับก็เบียด โอ้โห
สะใจมาก
ตัดใจเลยครับยืนหลับแต่กลับมาได้ <laughs> นี่ครับยืนหลับก็กลับไม่ได้นะครับน้องโอก็ไฟนี้ก็โอ้โหถือว่าลงทุนเยอะมากแล้วก็ตั้งใจมาอย่างดีนะครับน้องโอว่า ไฟนี้เขาก็ตั้งใจว่าต้องแก้มือหรือว่าต้องแจ้งเกิดให้ได้ว่างั้นเนาะ ในสุดเขาก็ทำได้นะครับเพราะว่าเขาได้ออกแต่ว่าเขาได้แพ้ช่วงอาการยกสองแต่ว่าก็ไม่โดนนับมาถือว่า ยังประคองตัวได้ดีแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ออกแข้งออกอาวุธได้พอสมควรนะครับแต่ยกสามเขา ออกได้เยอะมากนะครับถือว่าโอเคผ่าน
คิดว่าฟอร์มแบบนี้จะได้กลับไปชิงแชมป์อีกไหม
<laughs> ครับ ฟอร์มแบบนี้ถือว่ายังมีโอกาสแล้วก็ยังมีลุ้นแต่ว่าก็อาจจะต้องไปพิสูจน์กับอีก คนสองคนนะครับอาจจะมีเส้นทางไปพิสูจน์กับหลายอีกคนเพราะว่ามันจะมีเส้นทางแชมป์ยังมี ปากน้ำอยู่นิดนึงนะครับอาจจะต้องไปพิสูจน์สักอีกสักไฟหนึ่งอะไรก็ว่าได้ นะ
แล้วก้องธรณีล่ะคิดว่ายัง
อยากมีครับแน่นอนครับก้องธรณีก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ต้องมีอาจจะไปหมุนเวียนก็ต้องมีมวยหมุนเวียนอยู่แล้วในรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะไปแจ้งเกิดแล้วอาจจะได้ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้กับน้องโอนะครับ
ไม่ได้แพ้ขาดนะ
ก็ไม่แน่ เพราะว่าไม่ได้แพ้ขาดอยู่แล้วเพราะว่า สูสีเบียดใครก็ได้ตอนนี้นะครับแต่ว่าอาวุธน้องโอไฟนี้เยอะไปนะครับออกเยอะแล้วก็ ให้เครดิตน้องโอไปนะครับโอเคครับทุกคนถือว่ามันนะครับให้กำลังใจกันทุกคู่นักมวยไทยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยบ้านเมืองเราให้มีนักมวยกันเยอะๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เรานะครับขอบคุณครับเดี๋ยวอีกแคปหน้าเราจะไปพ่อใคร ติดตามครับ เมื่อนี้ ตุงกะสวัสดีครับ